มาครับ ร้านเปิดปกตินะครับ มาครับวันนี้ลูกค้า ย่านรังสิตนะครับ มาจัดยาง xcd สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบสี่ หนึ่งคู่นะครับ วันนี้ ชมกัน นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ยางก็ขาดตลาดนะครับรีบๆมาใส่กันนะครับ ยางขาดตลาดไม่พอ แล้วก็ราคาก็ยังขึ้นอีกนะครับ นะครับ นะครับ อ้าวสวัสดีครับรูปหล่อ มาจากไหนครับ
รังสิตครับ
มาจากรังสิตนะครับ วิ่งอะไรครับรถ
ไก่ครับ
วิ่งไก่วิ่งกี่ตันครับ
ห้าตัน ว่า
วิ่งไก่ห้าตันนะครับ นี่ครับ ลูกค้าวิ่งไก่ห้าตัน มาจากรังสิตนะครับ นะครับ โอเค ล้อหน้าก็จะเป็นลายซิ่งจุดเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ ใส่รัดด้วยยางยูสตานะครับเดลต้านะครับ เบอร์ยางอยู่ไหนเอ่ย เบอร์ยาง อ่า หาเบอร์ยางครับ น่าจะเป็นยางสอง สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับ โอเคนะครับล้อหน้านะครับ ก็จะยื่นๆกว่าข้าง ยื่นๆหน่อยนะครับ โอเค อินเตอร์รีโวคันนี้ <coughs> ซุกมาแล้วนะครับ อินเตอร์ซิ่งนะครับนี่ครับ ด้านในครับสายแหวว เจ๋วแหมวแน่นอนครับ ดูครับเพิ่งใส่ใส่สดๆร้อนๆมาแล้วครับ แรงแน่นอนนะครับ อ่า อันนี้เป็นรถวิ่งไก่นะครับ รถวิ่งไก่ ย่านรังสิตนะครับ เป็นลูกค้าประจำกัน โดยเสี่ยแบงค์นะครับ เสี่ยแบงค์นะครับ อ่า เสี่ยแบงค์ให้เดินทางมาเปลี่ยนยางนะครับ อ่า อันนี้ก็มาชมกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับกับฮีโร่นะครับฮีโร่สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบสี่นะครับ เรายังมีเหมือนเดิมนะครับสองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบสี่นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คนไหนที่ เคยสั่งผมไว้ให้ผมส่งเลยคราวนี้ช่วยทักแชทมาหาผมหน่อยนะครับนี่ครับฮีโร่นะครับ พอดีผมลืมนะครับ แชทเยอะจัดนะครับ โอเค ครับผม อ่านะครับ อันนี้ก็ยางนะครับ xcd สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า ห้า ของเรายังมีนะครับ มีเยอะนะครับ มีเยอะนะครับ นะครับ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า ห้า นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ xcd เรายังมีไว้ บริการลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ไอ้บ้าสอง สี่ ห้า เจ็ด สิบ สิบหก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สิบ สิบห้า นะครับ โอตานิเราก็มีนะครับ มีทับทุกเบอร์นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งเก้าห้าห้าห้านะครับ หนึ่งเก้าห้าห้าสิบนะครับ เราก็ยังมีไว้ คอยดูให้ลูกค้าไว้บริการลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับสองศูนย์ห้าเจ็ดสิบ สองศูนย์ห้าสี่ห้าสิบเจ็ดก็มีนะครับ สนใจรีบเข้ามาเลย นี่ครับ ล้อแม็กวันนี้นะครับเดี๋ยวเย็นๆช่วงบ่ายๆนะครับพบกับรถจากเพชรบุรีนะครับเดี๋ยวรถเพชรบุรีนัดใส่ที่บ้านโป่งนะครับเป็น เอ็กซ์ แอล โฟร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล โฟร์ นี่นะครับ เอ็กซ์ แอล โฟร์ นะครับตัวนี้นะครับลูกค้า โทรนัดไว้ที่บ้านโป่งนะครับจัดแม็กพร้อมยางนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับลูกค้าเพชรบุรีนะครับ นี่ครับเป็นแม็กล้อหน้าแม็กล้อหลังนะครับอ่าตอนนี้เป็น X Giant เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับ Giant เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับสายที่ไม่ชอบล้นนะครับ สายที่ไม่ชอบล้นนะครับทักเข้ามาได้เลย แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ Giant เอ็กซ์ แอล สาม นะครับเพลาลอยที่ไม่ชอบล้นมากนะครับตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับ ที อี สามเจ็ด Giant เอ็กซ์ แอล สาม แล้วก็ Giant เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับสีบอลเงินนะครับนี่ครับตัวนี้เลยนะครับของเรามีครบทุกสีนะครับยกเว้นสีทองสีทองของขาดนะครับตัวนี้สีทองของขาดนะครับสั่งไปแล้วครับของยังไม่มานะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล โฟร์ สีบอลนะครับ เอ็กซ์ แอล โฟร์ สีบอลเพลาเดิมนะครับสิบห้านะครับคู่ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็สี เอช ดี สี เอช ดี กับ เอ็กซ์ แอล วัน เพลาลอยนะครับยอดนิยมนะครับตัวนี้กระแสแรงนะครับ คนดูใน YouTube หมื่นกว่าแล้วนะครับตอนนี้นะครับกับแม็กชุดนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะครับ มาชม เอ็กซ์ แอล สาม นะครับ เอ็กซ์ แอล สาม นะครับ Giant เอ็กซ์ แอล สาม เพลาลอยสิบห้านะครับตัวนี้คู่ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตอนนี้ก็มาแรงครับเมื่อวานก็ใส่ไปเมื่อวานก็ใส่ไปคู่หนึ่งนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยวจะลงอีกทีนะครับ อ้าว มาแล้วมองไม่เห็นนะครับสองพันยี่สิบมาอ้าวครับ Giant เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับขอบสิบห้ามีของนะครับโอ้โหมองไม่เห็น สายตาสั้นครับช่วงนี้มองไม่ค่อยชัด อ่านะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยครับนี่ครับตัวนี้ครับแม็กเรามีครบทุกตัวนะครับแบตเตอรี่มือสองแล้วก็มีนะครับนี่ครับโอเคครับนี่ครับ ครบๆเลยครับอ่าเดี๋ยวมาดูแม็กด้านในกัน อ่าตัวนี้เป็น อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ อาร์ พี เอฟ วัน นะครับพร้อมยางหนึ่งหมื่นเดียวครับมาเลยครับสนใจทักเข้ามาเลยพร้อมยางหมื่นเดียวครับ อ่านี่ครับล้อหน้านะครับ นี่ครับงานยุตต้านะครับงานยุตต้า ที อี นะครับพร้อมยางหนึ่งหมื่นนะครับตอนนี้หมื่นพันนะครับเขากวางหมื่นพันนะครับมา แล้วก็ที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะครับจะเป็นหกรูตัวนี้นะครับหกรูคู่ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับน็อตจุ๊บ อัพลิงก์พร้อมนะครับมาแล้วนะครับหกรูสนใจทักเข้ามาได้เลยตอนนี้นะครับ เลยครับแม็กห้ารูนะครับเวลนะครับงานสวยๆเลยครับมีสองตัวให้เลือกนะครับก้านตรงกับก้านยกนิดๆนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้ครับ สวยๆครับสวยๆเลยยางเส้นละพันกว่าบาทก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ พันกว่าบาทโคตรถูกครับมาเลยครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตาเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หก นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หก แม็กยางบรรทุกคิดถึงเราได้เลยนะครับถูกแน่นอนนะครับขอบคุณครับ